สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กช็อกโกแลตกานาชกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำในส่วนของเค้กช็อกโกแลตกันก่อนครับโดยจะเริ่มจากใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองน้ำตาลทรายห้าสิบกรัมเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาน้ำเปล่ายี่สิบห้ากรัมกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับใช้แป้งเค้กห้าสิบกรัมผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาผงโกโก้เจ็ดกรัมแล้วเราก็ร่อนส่วนผสมทั้งหมดลงในโถผสมครับ แล้วเราก็จะใช้หัวตะกร้อคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันก่อนครับจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเปิดเครื่องตีได้เลยโดยเราจะตีด้วยสปีดต่ำใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีหรือส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับพอครบเวลาเราก็ปิดเครื่องและปาดขอบโถให้ทั่วครับจากนั้นเราก็จะปาด เอส พี ไว้ที่ปลายหัวตะกร้อทั้งหมดเจ็ดกรัม แล้วก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณสี่นาทีครับหรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวมีปริมาณเพิ่มเป็นสองเท่าครับพอเราตีจนครบเวลาแล้วเพื่อนๆก็ปิดเครื่องและปาดขอบโถให้ทั่วครับ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดกลางจากนั้นเราก็จะทยอยใส่น้ำมันรำข้าวลงไปทั้งหมดสามสิบแปดกรัมครับให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยเทเป็นสายลักษณะประมาณนี้ลงไปจนหมดจากนั้นเราก็ตีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเราไม่มีริ้วน้ำมันครับแล้วเราก็จะปิดเครื่องและปาดขอบโถอีกรอบหนึ่งให้ทั่วครับ ต่อไปเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดสูงสุดครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วแต่กำลังเครื่องครับโดยให้เราสังเกตว่าส่วนผสมของเราไหลเป็นสายลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ครับเพื่อให้เนื้อเค้กของเรามีความเนียนยิ่งขึ้นเราก็จะเปิดสปีดต่ำอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับเพื่อเป็นการตีตัดฟองอากาศครับพอครบเวลาเพื่อนๆก็ปิดเครื่องและปาดขอบโถให้ทั่วอีกรอบหนึ่งจากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์กันครับวันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์ขันข้าวขนาดแปดเซนใส่ลงไปประมาณสี่สิบกรัมครับสำหรับสูตรนี้ที่เราทำจะได้อยู่ที่ประมาณหกชิ้นครับ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบก็กระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศอีกครั้งแล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเปิดไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบที่ชั้นกลางใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีครับ และตอนนี้เนื้อเค้กของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนำออกจากเตากระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วเราก็คว่ำลงตะแกรงได้เลยครับจากนั้นเราก็ค่อยเคาะพิมพ์เพื่อนำเค้กออกจากพิมพ์กันครับถ้าเราอบได้เวลาที่เหมาะสมเค้กของเราก็จะร่อนออกจากพิมพ์แบบนี้ได้เลยครับแล้วเราก็จะพักเค้กทิ้งไว้ให้จนกว่าเค้กของเราเย็นสนิทครับในระหว่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำช็อกโกแลตกานาชกันเลยดีกว่าครับโดยจะเริ่มจากใช้ดาร์กช็อกโกแลตหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วตามด้วย Rich's Niagara Farm Fresh Milk หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วเราก็นำส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้าไมโครเวฟประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับ แล้วก็นำออกมาคนผสมให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีครับ แล้วเราก็พักส่วนผสมของช็อกโกแลตกานาชไว้ให้เย็นสนิทหรือส่วนผสมของเราข้นขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกันครับ โดยวันนี้ผมจะเลือกใช้เป็น Rich's Niagara Farm Fresh Milk กล่องเดิมครับ โดยเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัม แล้วก็เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป ยี่สิบ กรัมครับ จากนั้นเราก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางตีไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเราตั้งยอดครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานครับ ต้องขอบอกเลยว่าวิปครีมตัวนี้มีความหอมนมมากๆ แถมยังตีขึ้นฟูได้ง่ายอีกด้วยครับ และตอนนี้เนื้อเค้กช็อกโกแลตของเราก็เย็นสนิทแล้วมีความนุ่มเด้งมากๆครับ เดี๋ยวเรามาสไลด์แบ่งครึ่งกันเลยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบร่างเค้กกันครับ โดยเราจะวางเนื้อเค้กแผ่นแรกลงบนถาดรองเค้กครับ แล้วเราก็บีบวิปครีมให้รอบเนื้อเค้กสักประมาณสองรอบครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ไส้ด้วยช็อกโกแลตกานาชที่เราพักเอาไว้ครับ แล้วก็นำเนื้อเค้กแผ่นที่เหลือมาวางประกบและกดเบาๆครับ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ที่ขอบด้านข้างเค้กครับ สำหรับสตรอเบอรี่หนึ่งลูกผมจะหั่นออกมาทั้งหมดสี่ชิ้น เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยครับ จากนั้นเราก็จะราดด้วยช็อกโกแลตกานาชลงบนเนื้อเค้กอีกหนึ่งรอบครับ สำหรับช็อกโกแลตกานาชเพื่อนๆสามารถนำเข้าตู้เย็นให้ข้นกว่านี้ได้ครับ สำหรับในคลิปผมไม่ได้นำช็อกโกแลตกานาชเข้าตู้เย็น ช็อกโกแลตของเราก็เลยเหลวไปหน่อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเพื่อนๆสามารถตกแต่งได้ตามชอบครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นสตรอเบอรี่มาตกแต่งเป็นซานตาคลอสครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กช็อกโกแลตกานาชของเราในวันนี้ มาในธีมคริสต์มาสครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ แถมวิธีทำก็ยังไม่ยากอีกด้วยครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ